ในโลกของฟุตบอลอะไรมันก็เกิดขึ้นได้แหละแล้วก็เราพยายามให้เด็ก relax ที่สุดในเรื่องของไม่เครียดไม่ตึงกับการฝึกซ้อมมากแล้วก็เล่นด้วยความสนุกที่สุด
ไม่ได้คิดอะไรครับ <laughs> ก็จริงๆเราไม่มีใครคาดคิดหรอกว่าเราจะมาถึงตรงนี้ได้ แล้วก็สุดท้ายแล้วมันเหลืออีกหนึ่งนัด แล้วก็ตามอยู่หนึ่งแต้ม มันไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในนัดต่อไปอย่างเงี้ย แต่ว่า ก็พวกเราก็จะทำให้ดีที่สุดในนัดสุดท้ายครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับ
So we can take this. We have to believe in ourselves and fighting for this trophy because it's so important for the club, for the fans, and also for me because I really want to be champions of Thai League.
ไม่ได้คิดอะไรครับ <laughs> ก็จริงๆก็เป้าหมายของผมก็คืออยากที่จะคว้าแชมป์อยู่แล้ว ให้สโมสรประสบความสำเร็จอยู่แล้ว ก็จริงๆเราไม่มีใครคาดคิดหรอกว่าเราจะมาถึงตรงนี้ได้ แล้วก็สู้กับทีมบุรีรัมย์ได้จนถึงนัดสุดท้ายอย่างเงี้ย ก็ไม่มีใครคิด แล้วก็สุดท้ายแล้วมันเหลืออีกหนึ่งนัด แล้วก็ตามอยู่หนึ่งแต้ม มันไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในนัดต่อไปอย่างเงี้ย แต่ว่า ก็พวกเราก็จะทำให้ดีที่สุดในนัดสุดท้ายครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับ
สำหรับผมเหรอครับการที่ได้มาอยู่ที่นี่ ซึ่งสิ่งที่ผมน่าจะจำที่สุดก็ อาจจะไม่เกี่ยวกับการแข่งขันแต่เป็นการที่ผมต้องเปลี่ยนอะไรใหม่ๆซึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดินทางการซ้อมอะไรเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ผมต้องทำการเรียนรู้แล้วก็จดจำทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าผมต้องปรับตัวให้เข้ากับทีมใหม่แล้วก็พอมาได้เจอพี่ๆเพื่อนๆทุกคนในทีมมันก็ทำให้ผมมีความคิดใหม่ๆมีการใช้ชีวิตแบบใหม่แล้วก็มีหลายๆอย่างที่ผมเปลี่ยนไปจากที่เดิมครับซึ่งผมก็คิดว่ามันก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงของตัวผมเองแล้วก็ ซึ่งมันแน่นอนมันเป็นไปในทางแนวทางที่ดีแน่นอนครับซึ่งตอนนี้ก็ผมก็เลยมองว่าการที่ได้มาอยู่ทีมใหม่ร่วมทีมกับทรูแบงค็อกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าจดจำที่สุดของผมแล้วครับ
สวัสดีครับ This is, I think, is the most important game for since I'm here. The most, I think, most close we have for be a champions of Thai League. So in my head, everything's okay. I think just for our game, we cannot think about another games and forget what we have to do. So I'm focused just in Prachuap, go there and do our job, and let's see after.
ก็จริงๆเราก็พยายาม motivate มาตั้งแต่แรกนะตั้งแต่ 5-6 แมตช์ ที่มันผ่านมาที่เราเจอโปรแกรมหนักๆไม่ว่าจะเป็นบอลถ้วยด้วยแล้วก็แมตช์ไม่ว่าจะเป็น เยือนราชบุรี เมืองทอง BG แล้วก็แมตช์ท่าเรือที่ผ่านมานู้นอะไรเงี้ยก็พยายามที่ motivate ว่าเราต้องเขาเรียกโฟกัสในแต่ละนัดมากกว่าแล้วก็พยายามทำผลงาน3แต้มให้ได้ทุกนัดเพื่อลดช่องว่างในการ ลุ้นแชมป์กับบุรีรัมย์เพราะว่า มันก็เหลือเราทีมเดียวนะที่ไม่งั้นก็จะปล่อยให้บุรีรัมย์เป็นแชมป์ง่ายๆอะไรเงี้ยก็เราก็พยายามที่จะ ใส่ความคิดแล้วก็ motivate เด็ก ทุกๆคนตรงนั้นว่าให้โฟกัสที่ตัวเราแล้วก็เล่นให้เพื่อแฟนบอลด้วยแล้วก็ให้เราสมศักดิ์ศรีที่สุดในการที่ลุ้นแชมป์จนสุดทางอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็เดินทางมาถึงณตรงนี้แล้วก็มันก็ อย่างที่บอก มันกลายเป็นว่านัดสุดท้ายกลับมีผล ซึ่งมันก็ทำให้สิ่งที่เราทำงานหนักกันมาอะไรเงี้ยมันก็ ทำให้เกิดผลวันนี้แล้วก็คิดว่าอาจจะเป็นความหวังเล็กๆนะในการที่จะลุ้นแชมป์กับบุรีรัมย์ซึ่งในโลกของฟุตบอลอะไรมันก็เกิดขึ้นได้แหละแล้วก็เราพยายามให้เด็ก relax ที่สุดในเรื่องของไม่เครียดไม่ตึงกับการฝึกซ้อมมากเพราะว่าเราโฟกัสมาทั้งฤดูกาลแล้วแมตช์สุดท้ายก็เป็นแมตช์ที่ อยากให้นักฟุตบอล relax ที่สุดแล้วก็เล่นด้วยความสนุกที่สุดแล้วก็เหมือนเดิมก็คือต้องไปเอา3แต้มให้ได้เพราะว่าถ้าไม่ได้3แต้มก็ไม่ต้องไปหวัง ลุ้น คู่บุรีรัมย์เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราก็พยายามที่จะสร้างแรงจูงใจให้เด็กก็คือเอา3แต้มมองที่ตัวเราแล้วโฟกัสเกมกับประจวบท่านเอง
ก็ อย่างที่บอกครับในนักฟุตบอลทุกคนก็หวังที่จะเป็นแชมป์ฟุตบอลในไทยอยู่แล้วครับซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ง่ายเพราะว่ามันก็มีหลายทีมที่เขามีคุณภาพมีหลายๆอย่างที่พร้อมที่จะสู้กับเราแล้วก็เราก็จะมีหลายๆอย่างที่พร้อมไปสู้กับเขาเหมือนกันซึ่งที่บอกไปครับมันไม่ได้เป็นเรื่องง่ายแต่ถ้าเราสามารถคว้าแชมป์ได้ผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็มันเป็นครั้งแรกของผมที่จะได้คว้าแชมป์ในไทยด้วยซึ่งผมคิดว่ามันเป็นความฝันของนักบอลทุกคนที่เข้ามาเล่นในฟุตบอลอาชีพแล้วก็ต้องมีความฝันที่อยากจะได้รับชัยชนะแล้วก็ได้แชมป์ไม่ว่าจะเป็นถ้วยไหนก็ตามครับ
คือผมมองว่าหลายๆหลายๆสื่อเองอ่ะพอเห็นการเตรียมตัวของเราตอน pre-season หรือแม้การเสริมตัวเองหรือการลด budget ในการทำทีมเองเงี้ย ก็มองว่าเราเป็นน่าจะ top 5 top 6ไม่ได้อยู่ในส่วนของการลุ้นแชมป์อะไรเงี้ย แล้วก็ยิ่งมีการเตรียม pre-season ที่สั้นแล้วก็มีโปรแกรมของ AFC Champions League เข้ามาเกี่ยวทำให้เรา เจอปัญหาในเรื่องการเดินทางหนาสะอานการเจอแมตช์ทีอะไรเงี้ยทุกคนก็คาดหวังว่าแบงคอกไม่น่าจะอยู่ในข่ายลุ้นแชมป์อะไรเงี้ยแต่ว่า เราก็พิสูจน์ได้เห็นว่าการทำงานหนักของทุกๆคนแล้วก็ จะเรียกอะไร การยืนระยะหรือความสม่ำเสมอหรือแม้แต่การบริหารจัดการของทีมงานสตาฟทุกๆคนนะไม่ว่าจะเป็นทางฝ่ายเรื่องของการเดินทางเรื่องของการ อำนวยความสะดวกต่างๆเรื่องของฟิตเนสโค้ชที่ ดูแลนักเตะหรือแม้แต่การ recovery ของนักฟุตบอลเองที่มันก็ตอบสนองในเรื่องของ การทำงานมาตลอดไม่ว่าจะปีที่แล้วจนถึงปีนี้แล้วก็ ผมจะเชื่อว่ามันเป็นความสม่ำเสมอในการที่ทุกคนรักษามาตรฐานของการเล่นแม้แต่ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เสริมตัวผู้เล่นแบบ ท็อปหรือมากมายอะไรแต่ว่าการที่เรามี เขาเรียกอะไรมีโครงของทีมมีเทคนิคหลักของทีมหรือแม้แต่มีความสม่ำเสมอในการเล่นที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยมันทำให้เราสามารถเก็บชัยชนะแต่ละแมตช์แต่ละแมตช์ด้วยการที่ ไม่สะดุดมากแล้วพอยิ่งเลข2เนี่ยเราไม่แพ้ใครเลยในตั้งแต่สตาร์ทเลข2มา แล้วก็ทำให้เรามีคะแนนที่สามารถลุ้นแชมป์กับบุรีรัมย์ได้ซึ่งตรงนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องหลายๆปัจจัยรวมกันองค์ประกอบของทีม นะก็ทำให้ ทุกคนมีพอเอามารวมกันแล้วมันเป็นจุดแข็งของทีมที่สามารถยืนระยะได้แล้วทำผลงานได้ดีอะไรเงี้ย
So good, so good. Like we improve a lot, like a team, like experience of the players also for took depression on sometimes how to survive in depression times. And now is one more time. We have not so big pressure, but like I say, have to focus in our game and let the pressure from the other clubs, and let's do our job. It's simple, because some things happen in other games and then we don't do our job, everything's gone. So let's focus on our game. Let's keep 100% focus just in us.
คือถ้าเอาตั้งแต่เริ่มต้นในการที่เตรียมทีม ตัวผู้เล่นที่เราได้มาหรือการ ทำงานในกรอบของ budget ที่จำกัดอะไรเงี้ย กับผลงานที่โดยรวมที่เราได้เนี่ยพี่ค่อนข้าง ภูมิใจแล้วก็ happy กับ ทีมของพี่ไม่ว่าจะ staff ด้วยแล้วก็ทีมงานทุกคนแล้วก็ ผู้เล่นเองซึ่งเรายังมีมาตรฐานของเราในระดับที่ดีอ่ะไม่ว่าจะเป็นการ ได้อันดับ2ตลอดมาแม้แต่จะไม่ได้แชมป์ก็แล้วแต่หรือแม้แต่ การได้ไป AFC Champions League ซึ่งเราได้เข้ารอบ 16 ทีมรอบน็อกเอาท์แม้จะพลาดในช่วงสุดท้ายก็เถอะแต่มันเป็นถือว่าเป็นผลงาน โดยรวมที่ดีในระดับเอเชียที่เราสามารถทำได้ แล้วก็แม้แต่ในลีกเองก็ มาตรฐานของทีมหรือผลงานของทีมพี่ก็เชื่อว่ามันก็ยังไม่ได้ตกลงไปมันก็ยังอยู่ในมาตรฐานที่ดีนะครับแม้จะพลาดบ้างอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องของฟุตบอลที่มันสามารถมีขึ้นมีลง แต่ว่าโอเคบอลถ้วยสองถ้วยเนี่ยอาจจะค่อนข้างผิดหวังในผลงานที่เราไม่เป็นไปตามเป้าซึ่งมันก็อันนี้ก็ต้องขอโทษแฟนบอลด้วยแล้วก็ทาง ผู้บริหารด้วยที่ไม่สามารถ ลุ้นแชมป์บอลถ้วยทั้งสองถ้วยได้อะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยก็อาจจะรู้สึกผิดหวังในบอลถ้วยแต่ว่าถ้ารวมผลงานโดยรวมของทั้งปีจนสิ้นสุดฤดูกาลแล้วเรายังได้ลุ้นแชมป์กับบุรีรัมย์เราก็ยัง พอใจแล้วก็ เขาเรียกอะไรมีความสุขกับทีมที่เรา เขาเรียกอะไรบิ้วมาสร้างมาอะไรเงี้ย
ก็จริงๆทุกคนทำงานกันอย่างหนักตลอดทั้งฤดูกาลอยู่แล้วก็ทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันคือช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ให้ได้ถ้วยใดถ้วยหนึ่งในประเทศอย่างเงี้ย แต่เราตกไปทั้งหมด3ถ้วยแล้วทั้งถ้วย AFC ลีกคัพหรือว่า FA คัพเงี้ยแล้วเราเหลือถ้วยเดียวถ้วยสุดท้ายแล้วเราก็ มุ่งมั่นที่จะฝึกซ้อมผมว่ามันแบบทุกคนอยากได้ของขวัญในพิเศษในฤดูกาลนี้ที่ทุกคนทำงานหนักอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ถ้าเราเกิดได้แชมป์ขึ้นมามันก็เป็นของขวัญชิ้นใหญ่สำหรับนักฟุตบอลทุกคนแล้วก็ทีมสตาฟโค้ชทุกคนด้วยครับ
As a leader, you can take from this if this thing no happen, we have to take this baggage, like we can do it. We can do it. We have to believe more in ourselves, because many clubs, many players, many people look us and sometimes be scared because they know we are a good, good team. But sometimes in the during of the season, our team go up and down. But like I say, this season is different. I'm feeling different. You know? Season ago, we go down and then no power to come back again. But this season, you see, we go down and up again. This is normal for the football. So you can take this. We have to believe in ourselves. And if don't happen this season, we can fight next season for this and fighting for this trophy because it's so important for the club, for the fans, and also for me because I really want to be champions of Thai League.
ก็แน่นอนว่าเราแชมป์ลีกเนี่ยมันเป็นรายการที่ยาวนานที่สุดแล้วของฟุตบอล ในประเทศไทย เพราะว่าเราต้อง ไม่นอกจากการแข่งขันแล้วเรายังมีการเตรียมตัวการฝึกซ้อม ซึ่งไม่ได้เป็นเดือนแต่คือระยะเวลาเป็นปีๆถ้าปีนี้เราไม่ได้แชมป์ก็ทุกคนคิดว่าต้องผิดหวังแน่นอน แต่เราก็พยายามจะเก็บข้อผิดพลาดแล้วก็เก็บ feedback ของปีนี้ทั้งฤดูกาลแล้วก็กลับไปแก้ไขใน ไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาดส่วนบุคคล หรือว่าความผิดพลาดส่วนรวมเนี่ยเราก็กลับไปคุยกันแล้วก็ไปแก้ไขถ้าตัวเราเองรู้ว่าเราผิดตรงไหนก็จะปรับปรุงส่วนตรงนั้นแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นแล้วก็ ผมก็คิดว่าทุกคนก็คงคิดเหมือนผมว่าทุกคนน่าจะรู้ว่าจุด ด้อยที่ตัวเองพลาดเนี่ยคืออะไรก็พยายามแก้ไขตัวเองแล้วก็เอา สิ่งที่ผิดพลาดเนี้ยมาคุยกันแล้วก็แก้ไขให้มันดีขึ้นจนทำให้ผมคิดว่าในฤดูกาลหน้าเนี่ยไอ้อะไรที่เราเคยผิดพลาดปีหน้าก็อาจจะไม่เห็นแล้วเราก็จะพัฒนาทีมให้ก้าวไปอีกระดับยิ่งขึ้นครับ
แน่นอนครับมันมีความหมายกับโค้ชทุกคนหรือแม้แต่ทีมงานทุกคนแล้วก็สตาฟโค้ชทุกคนแหละทุกๆแชมป์นะไม่ว่าจะเป็นแชมป์ถ้วยหรือบอลอะไรก็แล้วแต่แต่แชมป์ลีกเนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่หน่อยสำหรับสโมสรแบงคอกเพราะว่าแบงคอกยังไม่เคยได้อะไรเงี้ยดังนั้นปีนี้เป็นปีที่ถือว่าค่อนข้าง ใกล้เคียงที่สุดกับการลุ้นแชมป์แล้วแต่ว่า ทุกๆปีมันก็คือการลุ้นแชมป์ของเราแหละแต่เพียงแต่ว่าพอลุ้นไปแล้วมันก็มีระยะห่างของแต้มที่มาเกี่ยวข้องแต่ปีนี้มันเป็นปีที่ ถือว่าเราใกล้เคียงแชมป์มากที่สุดแล้วในการที่ลุ้นกันนัดสุดท้ายอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าโอกาสมันจะน้อยก็ตามแต่ว่าก็ยังมี ความหวังนั่นแหละดังนั้นมันเป็นสิ่งที่จะเติมเต็มให้กับ นักฟุตบอลทุกคนที่ทำงานหนักสตาฟทุกคนหรือแม้แต่ตัวผมเองที่ทำงานกันมาแล้วก็แม้แต่ผู้บริหารเองที่พยายามที่จะลงทุนลงแรงปัจจัยเรื่องงบประมาณเรื่องอะไรเงี้ยเพื่อให้ทีมไปสู่เป้าหมาย ของการเป็นแชมป์ไทยลีกให้ได้ซึ่ง เราไม่รู้หรอกว่าปลายทางสุดท้ายแล้วเราจะได้ไหมอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายว่าสิ่งที่เราทุ่มเททำงานหนักกันมามันก็ส่งผลให้เรามีวันนี้ในการที่จะลุ้นแชมป์กับบุรีรัมย์ในสุดท้ายซึ่ง มันก็จะทำให้เราถ้าเราได้แชมป์จริงมันก็เป็นการต่อยอดทีมแล้วก็ทำให้ทุกคนมี เขาเรียกอะไรปลดล็อกด้วยแล้วก็มีขวัญกำลังใจมีความมั่นใจในการที่จะ สู้กับฤดูกาลต่อๆไปอีกอะไรเงี้ย
จริงๆถามว่าพิเศษไหมผมว่าก็ทุกๆฤดูกาลมันมีหลายๆโมเมนต์ที่ดีๆอยู่แล้วแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือปีนี้เราได้ลุ้นถ้วยไทยลีกซึ่งเป็น ถ้วยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอยู่แล้วเราก็มันพิเศษตรงที่เป็นเกมสุดท้ายแล้วเรามีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ได้ด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันมีอะไรพิเศษในฤดูกาลนี้ครับ
Wow. For me, is I don't know like a words to say, but inside of my heart is, if this happen, I believe also this will happen. This for me, since I'm here like almost 8 years, and I saw everything from the fans, from the club, from the staff, from the president, from everyone, also from my family. And for me, is amazing. This, like I told last season, I have to bring one trophy for the club. Last season we can take one, but now imagine we be champions of Thai League. This is the top for me.
จริงๆก็อย่างที่เคยบอกว่า ทรูแบงค็อกเองก็ ไม่มีถ้วยมานานอย่างเงี้ยเราเพิ่งได้2ถ้วย 2ถ้วยในช่วงปีหลังมาอย่างเงี้ยก็ผมว่าปีนี้เป็นถ้วยใหญ่ของที่สุดของสโมสรอะไรเงี้ยก็ทุกคนก็ ตั้งเป้าที่จะอยากให้ได้ ถ้วยแชมป์ไทยลีกในฤดูกาลนี้ครับก็ทุกคนก็มุ่งมั่นแล้วก็อยากที่จะคว้าแชมป์ให้ได้ครับ
This season, like, prove everything, right? What we fight every season, because like I said before, season ago we start very good, and then half mid of the season we go down and no power to come back. And this season we show different. We go down and then we come back also, so we keep it strong. Every club in the world like have this moment to go down and then come back again. So this season prove we can do it. We can be champions, we can fight it for Thai League, Thai Trophy, for the AFC also. We can beat head to head, for another big clubs. Also in Thailand, also abroad.
เฮ้ยนัดสุดท้ายนะ ไว้ลายนะ
Last game of the season, guys.
โอเค นะลง ไปนะสมาธิแต่ตอนแรกนะเกมโต้กลับเราต้องสู้
Let's keep it in our way. From the first minute, be careful on the counter attack.
นะ position การยืนตำแหน่งนะโอเคเฮ้ยช่วย
Your position, keep in mind.
กัน
Let's go, strong. 1, 2, 3.
Very tough game. Oh yeah. 3 points.
เขาเรียกอะไรการทิ้งทวนหรือแม้แต่การสร้างความสุขให้กับแฟนบอลที่เข้ามาที่นี่ เรารู้แหละความ หวังในการเป็นแชมป์มันยาก
The way we
แต่ว่า
ending the season
เราจะเล่นยังไงให้สม ศักดิ์ศรีที่สุดไม่ว่าจะ
and trying to make the joy for the fans who traveled all the way here.
เป็นเรื่อง ของ reaction ในสนามระหว่างเสียบอลหรือแม้แต่ character ก็แล้วแต่อะไร
Obviously,
เงี้ย
against Buriram is never be
พี่อยาก เห็นตรงนั้นมากกว่าเพราะ ฉะนั้นตรงนั้นถึงบอกว่าครึ่งแรกพี่ไม่
an easy path.
happy อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยพวกเรากลับมาได้ในครึ่งหลัง
It's more like on how we react to it, on how we fight to it.
ก็ชื่นชม ทุกคนแหละที่ทำหน้าที่แล้วก็พยายามทำงาน หนักแล้วก็
Especially in the first half, yes,
ไม่ได้มอง
there was a lot of
คู่นั้นจะเป็นไงเรา เล่นตรงนี้ให้สม
mistake and a lot of disappointing moments.
ศักดิ์ศรีที่สุด มาให้สุดทางที่สุด
But
อย่างน้อยมันก็เป็น record ของพวกเราที่เลข2มาเรายังไม
what's more
่แพ้ใคร นะเราสามารถ
important is how we react to it and how we come back to it.
ทำแต้มได้เป็นกอบ เป็นกำแล้วก็จบอันดับ2ซึ่ง
Even though we might not win the championship, but at least it's
มันก็ห่าง
จะมาบอกว่าเอ้ยเสียดายแมตช์นั้นจังหรือมันฟุตบอลไม่มีเสียดายมันไม่มีทางว่าเอ้ยแมตช์นั้นไม่น่าพลาดเลยมันถ้าไม่พลาดแมตช์นั้นแมตช์นี้มันก็ต้องพลาดหรือแมตช์นี้ก็ต้องพลาดมัน
We can't say we regret on that match
ไม่มีแมตช์ไหนที่ไปนึกเสียดายตอนหลังว่าเราไม่น่าพลาด
or the other match.
นะเราแค่ พยายามปรับปรุงและทำให้มันดีที่สุด
There's no what if in football. There is only
ในโอกาสข้างหน้าเท่านั้นเองแล้วก็
going forward and let's move on the focus on the next, on the forward.
จำวัน นี้ไว้ที่เราใส่ character แบบที่เราอยากจะเป็นผู้ ชนะนะ
So let's keep up the momentum today on the mindset today that we came back as a fighter, that we could come back to win.
งั้น จำไว้แล้วก็ เอามาใส่ ทุกๆเกมที่เราจะเล่น ขอบคุณทุก เราที่ทุ่มเทมา
So thanks to you all for the whole season
จนเรา เขาเรียกอะไร กลับมาได้ในเลกที่2 ที่
and especially the comeback today that we
สร้าง record ไม่ แพ้ใครเลยอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เราก็น่าจะภูมิใจกับ
did it all together.
ผลงานตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ย
So that's one thing we could be surely be proud of today,
นะโอ เคแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคุยกันต่อ
and we can talk more tomorrow.
โอเค
Okay, let's go, guys. Together. 1, 2, 3.
ก็คงจะต้อง ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษแหละขอโทษนักบอลทุกคนขอโทษแฟนบอลทุกคนซึ่งเราก็เป็น หัวหน้าโค้ชและเป็นผู้นำอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น การที่พาทีม ไม่เป็นไปสู่เป้าหมายที่สำคัญอะไรเงี้ย มันก็อาจจะไม่ได้แบบ ผิดหวัง 100% ขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้อง รับผิดชอบผลงานกับสิ่งที่เกิดขึ้นแหละว่ามันเป็น ความผิดพลาดเล็กๆระหว่างทางซึ่งอันนี้มันก็จะทำให้เรา เอาไปแก้ไขแล้วก็ไปปรับปรุงปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับถ้าเราได้มีโอกาสได้ทำต่อไปอะไรเงี้ย ก็ แต่อย่างน้อยผมก็เชื่อว่าแฟนบอลก็น่าจะมีความสุขกับการที่เรา สามารถรักษามาตรฐานมาจนถึงปลายฤดูกาลได้อะไรเงี้ย เขาเรียกอะไร มากกว่าทีมในระดับเดียวกันที่ลงทุนไปเยอะอะไรเงี้ยกับการที่เขาได้ผลงานที่อาจจะไม่ได้ตอบสนอง สิ่งที่เขาลงทุนไปแต่เราก็ทำได้ในสิ่งที่ เราลงทุนลงแรงไปโดยประมาณหนึ่งแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ผมเชื่อว่ามันก็มีความสุขในส่วนหนึ่งแหละที่เราสามารถ รักษามาตรฐานของเราในระดับนี้ซึ่งถ้าโดยรวมๆแล้ว3ฤดูกาลที่ผ่านมาเราก็ อยู่ในอันดับ 2อยู่ตลอดซึ่งเราก็ไม่ได้มาตรฐานเราไม่ได้ตกไปเพียงแต่ว่า มาตรฐานของบุรีรัมย์เขาสูงจริงๆในเรื่องของศักยภาพตัวผู้เล่นที่เขาลงทุนไปอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่ได้เอาข้อนั้นมาเปรียบเราพยายามที่จะ ยกระดับและสู้กับเขาให้ลุ้นแชมป์กับเขาให้ได้ทุกๆปีแหละแล้วเราก็หวังว่าวันหนึ่งเราจะประสบความสำเร็จเลย